โอเค ลองปรับมุมกล้องแล้วนะครับผมใช้ไว้ตรงกลางนะน่าจะเห็นได้ชัดกว่าปกตินะครับ พอดูหลาย ๆ อย่างนะ เราก็จะเห็นหลากหลายโทเค็นหลากหลาย coin นะครับผม อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะที่เป็น Vectorspace AI นะครับผม เป็นเหรียญที่น่าสะสมไหมเป็นเหรียญที่น่าสะสมส่วนหนึ่งครับ เพราะอุปทานมันน้อยครับ แล้วก็ เก็บไว้ ทำกำไรระยะยาวได้นะครับผม จะบอกว่าเหรียญนี้ขึ้นจะพุ่งกระฉูดถึงขั้นไหนนะครับ ตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญ run ระยะยาวนะ คือเหรียญที่สร้างในระยะยาว เราไม่รู้ว่าเหรียญนี้มันจะ เจ๋งเป้งขนาดไหนนะ แต่ที่แน่คือ Microsoft นะครับผม Morningstar แล้วก็หลาย ๆ เว็บไซต์องค์กรหลายองค์กรนะ ก็มาทำในส่วนนี้กันเยอะเหมือนกันนะครับผมใน case study ของเขานะ เรา ดูจากส่วนที่มีโอกาสที่จะใช้งานนะครับผม ซึ่งเราไม่เห็นภาพจริง ๆ ของมันนะ ทำให้ผมไม่สามารถบอกได้ทั้ง100%นะครับว่า โปรเจกต์นี้จะสำเร็จหรือล้มเหลวนะ แต่เป็นโปรเจกต์ AI ที่เกี่ยวกับ เราทุกคนนะในช่วงเวลานี้นะครับผม ในตัวโปรเจกต์ของมันค่อนข้างที่จะดีนะ ไม่อาจจะเรียกว่าไม่ใช่ค่อนข้างสิ ต้องเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่เก็บ Data ที่ดีมากโปรเจกต์หนึ่งนะครับผมของ เว็บไซต์นะ ที่เป็น Cryptocurrency ในณปัจจุบันนี้นะ partner ของเขาก็มีแบบ S&P นะครับผม Morningstar STIC นะ National Library Malaysian นะครับ เรียกว่าระดับ top ของโลกนะ ก็อยู่ในตัวนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับผม ถ้าใครสนใจที่ซื้อนะ เก็บไว้ก็ได้ไม่มีปัญหาครับผม แต่ไม่ต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างขึ้นไปสูงพอสมควรแล้วนะครับ ใครสนใจก็มาลองดูได้นะครับผมกับ Vectorspace AI นะครับผม สั้นๆ ง่ายๆครับวันนี้คลิปไม่ยากมาก